พี่น้องประชาชนครับ มติของคณะกรรมการชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับ แล้วก็ทีมทนายความของชมรมช่วยเหลือกรรม ได้มีการ ตกลงกันแล้วก็มีการประชุมกันเมื่อวานนี้นะครับ มีมติให้ดำเนินคดีกับนายเดชา นะครับ ในข้อหา หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แล้วก็เรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทนะครับ ซึ่งจะมีการฟ้องนายเดชาสัปดาห์หน้าที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ ในกรณีที่มีการกล่าวหาว่าผมเนี่ยนะครับไปตบทรัพย์คนจีนจำนวนเงินหกล้านบาทมติคดีนี้เนี่ยเป็นเอกฉันท์ทุกคนเห็นด้วยเนื่องจากว่าเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของผมที่ถูกนายเดชาไลฟ์สดเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เนื่องจากว่าอ้างว่าสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ไปร้องนายเดชาว่านายอัจฉริยะนะครับนำตำรวจชั้นเลวไปจับนะครับขบวนการค้าของเถื่อนแล้วก็ไปเรียกตบทรัพย์จำนวนเงินหกล้านบาทนะครับและอ้างว่านะครับคนที่มาร้องคือสสเต้มงคลกิจและบอกว่าจะไปเอาผู้เสียหายมาออกนะครับ ในรายการที่เขาไลฟ์สดนะครับเราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ นะครับกล่าวหาเราโดยไม่มีหลักฐานและก็ไม่เป็นความจริงดังนั้นเพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของผมในนามของประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับซึ่งผู้ก่อตั้งชมรมอาชญากรรมก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการจำนวนมากแล้วก็อยู่เบื้องหลังจำนวนมากนะครับจึงมีมติ ให้ฟ้องนายเดชาในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและเรียกค่าเสียหายจำนวนหนึ่งล้านบาทที่ศาลสมุทรปราการในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งจริงๆแล้วทางทีมทนายความเนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยล้างฟ้องเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมีหน้าที่ตรวจแล้วก็สัปดาห์หน้าจะมีการยื่นฟ้องเป็นทางการที่ศาลสมุทรปราการนะครับให้กับนายเดชานะครับก็เตรียมรับหมายศาลได้เลยครับเป็นคดีที่หนึ่งนะครับเนื่องจากว่าพฤติกรรมของนายเดชาเนี่ยนะครับยังไม่หยุดในการที่ดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับอย่างอย่างเช่นเมื่อวานที่ไปให้สัมภาษณ์นะครับช่องอมรินทร์ทีวีถ้าผมจะไม่ผิดนะ ว่าเราไม่มีของอะไรหรอกนะเป็นการพูดอะไรเงี้ยนะครับเราถือว่าเป็นการดูหมิ่นดูหมิ่นเรามาตลอดเวลาเหยียดหยามเรามาตลอดเวลาดังนั้นกล่าวหาว่าเราทุจริตคอร์รัปชันในการเรียกรับเงินคนจีนหกล้านบาทนะครับซึ่ง มติที่ประชุมเมื่อวานนี้มีมตินะครับเป็นเอกฉันท์นะครับนะจำนวนมากนะครับให้ฟ้องนายเดชาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทนะครับซึ่งเราจะมีสสเต้มงคลกิจเป็นพยานมีตำรวจที่ไปร่วมจับกุมเป็นพยานมีผมนะครับเป็นโจทก์ที่จะเบิกความนะครับในชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วก็จะมีคนที่นะครับได้ยินแล้วนะยืนยันว่านะ เป็นการใส่ร้ายใส่ความผมต่อบุคคลที่สามนะครับเป็นพยานอีก สองสาม ปากนะครับเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่นายเดชาพูดเนี่ยนะครับเป็นเรื่อง นะครับใส่ร้ายใส่ความผมนะ ซึ่ง